สบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ทีมงานบ้านนาออกมาหากินข้าวป่า เพิ่นสิได้หยังเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งไง ได้นก แล้วก็ทีมงานแม่บ้านกลุ่มช่างขะแยเฮา ขุดจิหล่อได้หยังเนี่ยบ่ได้ป้าด
จิหล่อได้เห็ด
เอา อาดำเอาหม้อนี่ลงไปเลย
ได้เห็ดปวกพี่น้อง ได้จิหล่อนี่ จำสิกินแล้วมื้อนี้
บ่ได้ตาย กินข้าวป่า
กินข้าวป่า
ได้แล้วอัน 90
มื้อสองมื้อก็ลงเกี่ยวข้าวแล้วล่ะพี่น้องบาดนี้ หลังจากเกี่ยวข้าวดอไปเจ้าแล้วยกหนึ่งยกสอง เกี่ยวข้าวกอละบาดนี้ หากินอยู่โคกพี่น้อง นี่ก็เฮียแดงเพิ่นก็ โอ้ย มาพักผ่อนเบาสมองเพิ่นว่า
พักผ่อน
หากินข้าวป่า อันนั้นก็ โอ้ย พระเอกประจำช่องเลยนะ โอ้ เพิ่นกำลังเฮ็ดอันนี้เป็นคนดังเลยพี่น้องเอ้ย มันบ่ดังบ่ลุกได้ไฟนี่ ขันนงไผ่ นี่ก็ที่นะ ผลงานของเจ๊โต้ล้วนๆ โอ้ย บ่ธรรมดาเด้อ
ใจบ่ซื้อ ผู้นี้ขุด คนขุดเอาเข้าแล้วอะ ถุงใหญ่ อัด อัดงา
เครื่องถุงยางเลย
ตัวแม่บ่เป็นหยังแล้ว
แล้วก็เจ๊ตูนเพิ่นกำลังเลือกไอ้ที่ก้อย
ได้ 100
เจ๊ดำ เจ๊ใต้ เจ๊ตุ๊ก เจ้าของเงิน
สอง
เจ้า
ยังไลฟ์สด
ของธุรกิจร้านปลานิลสดเด้อ หน้าตลาดบ้านนาคำ
โกนกลาง
อ๋อ อันนี้ก็เอกช่องเพิ่นกำลังสับนก อันนี้ก็ผลงานของเพิ่นล้วนๆ จักเพิ่นเฮ็ดแนวใดเอาบันทึกเรดาร์ถึกตะข่ายเพิ่นว่า มาหากินข้าวป่าพี่น้องเอ้ย มื้อสองมื้อก็จะได้ลงเกี่ยวข้าวแล้ว
เด้อ มาเด้อ
เกี่ยวข้าวดอแล้วก็มาหาพักผ่อน พี่น้องมามา ทั้งก้อยจิหล่อทั้งขั่วนก
จิหล่อโดดออก
ทีมงานกินข้าวป่ามาเลย
แซ่บแซ่บ
เออ ตัวที่มันหายไปตอน
อยู่ โศกอีไข่พี่น้อง อยู่มาโคก มาโคก
นางไข่
<laughs> บ่
หาปัญหาคืน
มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเด้อ เอากินข้าว กินข้าว
มาอย่างนี้
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันได้บาทนี่
ออกเคยนี่ก็ได้กันนั่นน่ะ
นี่ นี่ เอา ยับมา
บ่วง เพราะว่ามาอีกบ่วง
แกงน้ำนะ เบิดมือนั่นนี่เนาะ
ตอนนั้นนี่ก็มี
นี่ นี่ ใส่นี่
สงสัยตัวนั้นมอบไข่ นี่เด้อ เออ มาเด้อนี่
เบิดกันบ่ ยับมาอีก
มาพี่น้องมา มา
ทางไหนบ่เบิดเด้อ
มา มา แซ่บแซ่บ
ข้างเข้า
ป่า
ยับมา ยับมา ไปเอาเข้า เข้า
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ มีโชคนางไข่
ข้าวขึ้นเหนียวแต่
โตคุณนางไข่
ทางใดเนาะนางไข่
บดมกระยับเข้ามาอีกตรงนี้
รอเฮิงวะ
เงิงแล้ว
จำนะแม่ จำนะ
ข้าวกูมันเหนียว
ระดมจะอายเด้อ เฮ้ย
เอามา นั่นจะเข้ากูน่ะ
ทางบ่ได้ปั้น
นี่แหละเข้ากูน่ะ เข้าดำมันเหนียวนี่ ข้าวมัน
ยังบ่ใหญ่เนาะ
มันไม่ค่อยเย็น
ไลฟ์สดเราได้ของน้องนะ
มาเด้อ มาเด้อสิ จังหันตก
คนหิวข้าวกินข้าวมันตาสวดได้คำใหญ่เนาะ
ผักนอกแต่ในก็บ่ คือข้าวบ่ได้เลยถูกคนตกมา ถ้ามันมานะมาครบสุดได้โต
มาเด้อ มาเด้อ มันขึ้นไม่เฉยแล้ว ขึ้นคนทุกที่
มาเด้อ มาแต่ไปไล่สดเด้อ ในนั้นได้ ในนั้นได้
งามมา
ไปหรอก เออ หัวแต่ไปนั่งเฮือนยาวยังไม่ว่าสิมา เพราะว่ากูมาชวนเขาบ่ได้ขึ้น กูบ่ได้ชวนมันขึ้นเขาว่า
มันมาเฮือนแบบว่า
มาขึ้น ไปกุดอีหลอกกันด้วยแม่ ได้ยินเสียงอามาชวนมา กูจะไปโคกนะ
แบ่งว่างี้
เนี่ยตกเหรอฝน
นี่ไปโคกแล้วมึงโต เออ เออ ได้ใช่ไหมวะ เออ ง่ายที่บ่มีนิด
โอ้ยชวนไป
เออ ให้ตู้เมื่อ
ฝนตกอ่ะ
เมื่อไหม ฝนตกแล้วครับ สิไปบอก
มาตู้เอาไปว่าอะไรมาไปว่าอะไร ซื่อๆ อยู่
อย่าลืม แล้วเข้าไปแล้วก็ล้มโทรศัพท์
ง่ายที่บ่มีเน็ต
เนี่ย
เออ มากินข้าวแล้วก็ได้รถ
นะ
มากินซะก่อน กินบ่ได้นะ
มากินข้าว
โอ้ ขึ้นโคกย่างกว่า
มาไปได้
โคกล่างกว่า น้ำท้าบัดนี้
กินก่อน กินก่อน
ง่ายไร
เบิดแล้ว
กินก่อนละเบิดได้นั่งเลย
เขาไม่ยอมเด้อ
จะได้หมดเดี๋ยวเดินทางมาเลยนะ
ไม่นี่
มันบ่ไปทาง
เวลาเห็นเขากินแซ่บ
ว่าแม่
โอ้
นี่กระ
คนละบ่แซ่บคักพี่น้องเอ้ย กินข้าวป่ากินข้าวโคกเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แกงเห็ดใส่นกเนาะ
มันก็ตัวนั้น กวดก้อยจิรอ ปีกซ่องเขาเนี่ย โอ้ย คนดังด้วยนี่
เบิ่ง ชดฮ้อนๆ เด้อจักบาทเด้อ
เอา
นี่
ว่าจะเป่าไหมล่ะ ไปเป่าแล้วมันก็เย็นหมดเลยนะ
เอา เอา
ชด ชด โอ้ คักหลายพี่น้องเอ้ย
หาไปหานิ้ว
อ้าว สำหรับคลิปนี้ เอาพอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอมกขอบใจเด้อ ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นำเลยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี